กิจกรรมสวดมนต์ความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศ Arunee Chumjinda รหัส 305 ครั้งที่ แปดสิบ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้เป็นวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้า Arunee Chumjinda ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati. Yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดปุพพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดไตรสรณคมน์ปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดติรัตนปชามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmittayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atidussaṭṭhaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janatāya suvissutampi samupassataṃ manasi ปสาทฐานังปุญญาธิการนามะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุญจนะมุขะสรนังคตานังปูชาระเหสุ ปรมาอภิปูชเนยยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมรโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนียังปานิหิจาปิสรนังคมานียเมวะตัสมาหิตันตุรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินวิทังคณะเนสุนมัสสมนาปูเชมะจาปิสสตังสุปัสสานจิตาตถานุปริจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสถาปิสุวัติโหนตุโยเจทะธัมมวินยัมหิปมานุภูโตโรกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโรนมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมหมาลาปกัตโทสามังวพุทโธสุกโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมัญชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังศิราสานมามิโลกัสนาทันจวินายกันจตันเตชะสาเตเชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายานจวินาสเมนตุธัมโมทัชโชโยวิยตาสสัทธุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมัคขังนิยานิโกธรรมทรสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานมามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวีนาสเมนตุสัทธรรมเสนาสุกตานุโคโยโลกัสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานมามิพุทธานุพุทธังสมาสีรถิถิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจวีนาสเมนตุ บทสวดนโมการะอัฏฐกถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตเสวะเตนิทนโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนโมโอมาตยารัทสารตนาตยสสาทุกังนโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินโมการะปภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกันสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนาสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปริตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจายันนุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาภาเสยามติอัตโขตาเทวตาสยถาปีนามภรวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังวสาริยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุราหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังวาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมสมยังทิกิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตาราภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวเนตานิคเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจามเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปราเทวตาภโตสันติเกอิมังคาถังภาสิเยกิจิพุทธังสนังคตาเสนเตคมิสันเตปายาภูมิงปหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวเทวตาสันนิปติตาเหสุงสัญญาถาปีไมไหตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรามเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปีไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิติสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนาทาสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภุมาตจัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปเหตตาสมเหตาปุถุสีหาวสาลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนะสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาพโยปัสเตยตวาวเนงกปโรทเวตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชานาถาภิกขโวเตจะอัตมังกรุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมพุทธระหูยานังอนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสขังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหัสนาอนุสานมัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสภาพุทธอาหุงตัญจสพังอภิญญายคิดวานันจักขุมาตโตอมันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตชานาถาภิกขโวเยโวหังกิริสามิคิราหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวิยขาภุมมากาปิโรทวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังชาสาหัสสาเหมาวตายคานานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังสาตาคิราติสหัสสายคานานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายคานานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังเวสามิตาปัจจสตายคานานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง กุมพิโรราชาคหิโกเวปุณสานิเวสนังพิญโยนาสตสหัสสังยคานังปิรูปสติ กุมพิโรราชาคหิโกโสปาคาสมติงวรังปุรามันจาทิสังราชาตถาโทปสาสติขันธพนังอธิปติมหาราชายสัจจิโสปุตตปิรสภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติคุมนังอธิปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตปิรสัตตัสสะพะโหอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง ปัญชิมันจัทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตปิตัสสะโพอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนังอุนตรันจัทิสังราชากุเวโรตปสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายาสัจจิโสปุตตาปิตัสสะโพอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนังปุริมังทิสังทตารัโททคิเนนาวิรุณหโกปัชิเวนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตจมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธรมนาอทังสุวรรณเนกับลาทเวเตสังมยุโนทาสะอาคูนจนิกาสภา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามาเสโถจากกินโนมัทุนิมัทุจะปานาโทโอปามัญโยจะเทวสุโตจมาจนิจิตเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสัพโพอาคูปัญจสิโขเจวติมพรุสุริยวัจสาเอเตจัญเยจราชโนขันธภาสารา สหราชุพิโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติวนาอัฏฐคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัมพรสนาอาคูปายาคาสหยาติพิยมุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสสโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนามัชวตาจิตาสุปนาอิติเตสนามังอภายันตทานาคาราชานมาสิสุปนาโตเขมมากาสิพุทโธสันหหิวจหิอุปหยันตานาคาสุปนาสรณมังกังสุพุทธังชิตาวชระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวะสวัสเสเตอิทิมันโตสัสโนกาลกัญชามหาพิสมหาสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจะปหาราโทนมูจิสหสตันจะภริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาภริงเสนังราหูปทามุปาคมุงสมโยธานิพันทัตเตภิกขุนันสมติงมนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมเจนสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตวันโนโตสัสสิโนมัทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคูปุราคิตานคตานิปุราคิตวาอาคูมันทวลหกาวสุนังวสุโวเสโถสโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนันสมติงวนังอาราคูสหปูเทวาชลามันเคสกะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพัสโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาอเนชกาสุริยะนุชิราอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทเสเตทัสหากายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนันสมติงวนัง สมนามหาสมนามนุสามนุสุตมาขินทาปดุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูหารโยเทวายโยจโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตวันนโตสัสโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทววิจักขณาสธามตาหารกชามิสกาจิยสัสโนทยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวันโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตสัสโนโมทมานาภิกามุภิกขุนันสมติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนลัมพิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอาโกทาคูปรนิมิตาทเสเตทัสถากายาสเพนานันตวนิโนทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานันตวนิโนนามันวะเยนะอาคาชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒสัตตมัคขีรังโอคตินามนันสวังทัคเคโมคาตารังนังคันจันทวายสิตาติตาสุธรรมาปรมาโตจปุตตอิทิมโตสหสันนังกุมารโรติโสจาโสปาคาสมติงวนัง สหัสพัมมโรกานังมหาพัมมาพิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยเยสัสสิโสทเสธาอิสระอาคูปัจเจกวสวัติโนเอเตสัญจมัชโตอาคาหริโตปริวาริโต เตจะสัพเพภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมราเสนาภิกามิปันสากันหาสามันทิยังเอถาคณธาพันธาราเคนะพันธมุทโวสมันตาปริวาเรธามโวมุสิทโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตมหาจะสรังกตวานะเพระวังยถาภูสโกเมโคธนิยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอัสยังวเสตจะสัมพังอภิญญายควิตวานะจักขุมาตโตอมติยิสทาสาวเกสาสเนระเตมราเสนาภิกันตาเตชนะทาภิกขโวเตจะอาตับมังกรุงสุตวาพุทธศาสนานังวิตราเกหิปกามุงเนสงลมัมปิชยุงสัพเพวิชิเตสังคามาพยติตาสัสโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดมังคลสุตตังอเสวนันจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานาเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอาตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปัญจวินิโยจะคิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังพุทธทาราสสังโฆนากุลาสกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังโฆอนาวชานิกามานิเอตัมมังคลมุตตมังอรติวิรติปาปามัชปานาจะสัญญโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตมังครมุตตมังคารโวจนิวาโตจะสันตุถีจกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนะเอตมังครมุตตมังขันติจะโสจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสากชะเอตมังครมุตตมังตโปจะพามจริยันจริยสัจจานทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตมังครมุตตมังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตังยัสสนกัมปติอโศกังระชังเขมังเอตมังครมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพธรรมปราชิตาสัพพทโสถิงคันฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทังวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยถาชคาสกยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุยามพุทธเศรษโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิวิคานิโหนติเตทักขิเนยาสุกตสสาวกา เอเตสุทินนานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุเยสุปยุตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตามตังวิไคหาลธามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุขีนางปุรานังนวังนันทิสัมภวังวิรัติตายติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันธานิพันติทิงรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ บทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจยังอิตราปชาอัตตาธนาสาโปสสานิจังสัญญาตัญจาริโนเนวเทโวนคันธโพนมาโรสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทสวดเกปุตตสูตรภาสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาระหาตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมปรยามาอิติกริยามาปิกาสัมปทานเนนะมาตกะเหตุมานยะขเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานคันติยามาภพรูปตายามาสมโนครุยถาตุเมเหอัตนาวชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาสาวชาอิเมธรรมาวิญญูหรหิตาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาอหิตายาทุกขายาสังวัตันติอัตตุเมเหปชเหยยถายถาตุมเหอัตนาวชนยถาอิเมธรรมากุศลาอิเมธรรมาอนวัชชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชวิหารยาถาติ บทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตตัมมะปมายุงชลูปเนตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมารเนเปคมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตตัมมะปมายังชลูปเนตัสสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคมาโนโลกามิสัมปชเหสันติเปโคโยธากายเยนะสังยโมวาจยอุทเทจสาตังตัสสะเปรสาสุขายะโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกขติงคชติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอาทานิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอาทานิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตตติยถาปัญญาปัสสติอาทานิพินทติทุเคเอสามโควิสุทธิยา บทสวดอปปนกชาดกอปปนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทันเนยะเมทาวีตังคันเหยะอปปนกังพหุงเวสรนังยันติปภตานิวนานิจอารามารุขจตยานิมนุสาพยาตชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสนามุตตมังเนตังสนามาคามาสัพพทุขาปมุญจติโยจะพุทธันจะธรรมันจะสังฆันจะสลังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมันปัญญาปสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอาทังคิกังทุกขูปาสมคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสนามุตตมังเอตังสนามาคัมมาสัพพทุขาปมุญจติ บทสวดภัทเทรตคาถาอตีตังนาวะขเมยยานะเปติกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาทีตมหินันตาอปาตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอาลาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนัจโยธัมมังตัถาตถาวิปัสสยาสังหิรังอสังกุมปังตังวิธามนะอนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวะกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผิดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามทันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะชราธัมโมหิชรังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นจากความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปะปังวาปาปะกังวาตัสสทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอามหิอภินหังปจเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทสวดเทวตาโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมหิสัมปทังปุญญสัมปทานสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทันตุสัทธายสีรังรักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาโหนตุคันฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันเจยพระอรหันตนันจเตชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทสวดเทวตาปฏิฐานคาถาหันธรรมยังปฏิฐานคาถาโยพนามาเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมันดเรเถราจมัชชานมกาจัพพิโคสารามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสภานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาทโมปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปจิจเตสเปปิทุกสากโรนตุสังขยังธาตุจิตังสตังธัมโมธรรมทราจะปุคลาสังโฆโหตุสมโคอาทายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัปปะปุณยมะธัมเมอริยปเวทิเต บทสวดสัพพปฏิฐานคาถาหันธรรมยังปฏิฐานคาถาโยพนามาเสปุญญาสีธานิกตัสสะญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนหงตุสตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโยทิธาเมจาปยทิทาวาอันเยมชตเวริโนสตาตินหติโลกัสมิงเตภูมาจตโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสรันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนภชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มยาทินานะปุญญานะอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปะทันจาปะปนตุเตสสาชิชตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาและโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญบุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากวาสภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนาสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุ จตุพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวนะสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน